สวัสดีและสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KTC Gamer มีจุดนะครับ ทุกคนในคลิปนี้เราจะมารีวิวอัปเดตแล้วก็กิจกรรมใหม่ของเกม Garena Free Fire ทุกคนได้รับชมแล้วกันนะ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูอัปเดตกันไปกันเลยครับ กิจกรรมใหม่นะครับ ทุกคนกิจกรรมใหม่นะครับอืมอะไรวะแป๊บนึง นี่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  นี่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  Play with Deki นะครับผมเล่นเกมครบ ร้อยยี่สิบ ชั่วโมง เอ้ย ร้อยยี่สิบ นาทีนะครับผมเออได้ไปเลยนะครับ ตัวนี้นะ บัตรสุ่มจำนวน สี่ ใบนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อกิจกรรมใหม่นะครับ คืนคืนคืนลดกระหน่ำคืนลดกระหน่ำคืนหรรษาลดกระหน่ำนะครับลดกระหน่ำสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรม ตู้สุ่มนะครับ เป็นตู้ lucky นะครับผมนะ เดกิเดกิเดกี้นะครับนี่มาแล้ว คู่หูใหม่เดกินะครับสำหรับใครที่อยากจะมาสุ่มก็มาสุ่มได้เลยนะครับ ทุกคนแล้วก็จะมีกิจกรรมใหม่นะครับ เป็นตู้แก๊งสเตอร์แลบนะครับ แล้วก็มีคนทักเฟซมานะครับนะก็สำหรับใครที่อยากจะมาสุ่มก็มาสุ่มได้นะครับผมแล้วก็กิจกรรมตัวใหม่เหมือนกันใหม่อีกแล้วใหม่บ่อยบ่อยนะครับนี่นะกล่องสุ่มสกินปืนนะครับ ซองม่วงเขาเรียกซองม่วงนะครับซองม่วงไม่ง่วงนะจ๊ะอะไรประมาณนี้แหละนะครับก็อย่าลืมมาสุ่มกันนะกล่องละหกสิบเพชรนะครับได้ข่าวว่ากด หนึ่งพัน เพชรออกบ้ากูหมดเป็น หกพัน เจ็ดพัน เพชรแม่ง หนึ่งพัน ออกได้ยังไงวะ <laughs> ก็นั่นแหละนะครับผมอย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับ กิจกรรมใหม่นะครับผมนะกล่องสุ่ม กล่องสุ่มอะไรเอ่ยในนี้ก็จะมี สกินมีดหัวตัดที่ถือในล็อบบี้ได้ โอ้โห โคตรเท่เลยครับทุกคนสำหรับใครอยากจะมาสุ่มก็มาสุ่มได้นะครับ กล่องละยี่สิบห้าเพชรเองถูกๆนะครับ แล้วก็ถ้าเสิร์ชแบบว่าสุ่มแล้วดวงซวยดวงเกลืออะไรอย่างนี้ก็เอาโทเค็นใบเมเปิลเนี่ยนะครับ มาแลกก็ได้นะสำหรับสกินมีดนะครับผมเอ้ยอย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะฮะเอาละครับผมอัปเดตต่อมาก็จะเป็นเอ่ออัปเดตของ FreeFire ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ อันนี้เนี่ยเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับ เหมือนกับว่าจะเป็นการอัปเดตเหตุการณ์ครั้งใหม่นะครับในเกม FreeFire นะก็ขอเกริ่นนำคร่าวๆสักเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับ ก็เรื่องราวก็จะมีอยู่ว่าฟรีอ่า FreeFire นะครับผมนะณวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมีนาคมนะครับ ก็คือใกล้จะสิ้นเดือนเนี้ยจะมีอีเวนต์ตัวใหม่ล่าสุดเข้ามานะครับผมนะจะพูดถึงเรื่องสีของ FreeFire นะครับก็ อีกไม่นานนี้นะครับผมเกม Garena Free Fire ของเราเนี่ยนะครับผมสีอาจจะหายไปนะครับผมก็คือมีบางอย่างนะครับผมเกิดขึ้นที่เกม FreeFire อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ เกี่ยวกับเรื่องสีของ FreeFire นี่แหละนะครับผมมีบางอย่างที่หายไปนะครับทุกคนเพราะงั้นเนี่ยในวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมีนาคมนะครับสีของเกม FreeFire เนี่ยอาจจะหายไปก็เป็นได้นะครับเพราะว่าตามข้อมูลที่ผมไปอ่านมานะครับเขาบอกว่าว่าเอ่อมันมีบางอย่างเกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับเกม FreeFire ของเรามีสีถูกดูดกลืนไปเป็นจำนวนมากนะครับผมซึ่งเอ่ออาจจะเป็นอีเวนต์ตัวใหม่เข้ามานะครับหรือไม่ก็อาจจะมีตัวละครหรือว่าเป็นแฟชั่นหรือว่าเอ่อเกี่ยวกับการ collab อะไรประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหมอย่างเช่นโปสเตอร์ตัวนี้นะครับโฮลินะครับวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับสู้เพื่อสีของเราอะไรประมาณนี้นะครับเป็นกิจกรรม Holi Festival Exclusive นะครับ Start Tomorrow อะไรประมาณนี้นะครับคุณพร้อมหรือยังที่จะสู้เพื่อ กำจัดเหล่าปีศาจร้ายอะไรประมาณนี้นะครับผมเกี่ยวกับข้อมูลของเรื่องเกี่ยวกิจกรรม Holi อะไร Festival เนี่ยผมยังหาข้อมูลไม่ละเอียดยิบเท่าไหร่นะครับแต่ผมคาดว่าน่าจะเกี่ยวกับอีเวนต์ของชุดเกี่ยวกับพวกเซตกระต่ายนะครับบนเทศกาลของอีสเตอร์หรือว่าเป็นกระต่าย Holi Easter Bunny อะไรประมาณนี้แหละนะครับเป็นเทศกาลของ กระต่ายนั่นเองนะครับผมก็เลยคิดว่าเซตของกระต่ายนะครับผมน่าจะมีอยู่ด้วยกันหลายอีเวนต์แล้วก็หลาย skin แล้วก็หลายแฟชั่นนะครับโดยที่วันนี้ผมก็ได้นำมาให้ทุกคนได้รับชมกันแล้วนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็น skin นะครับหรือว่าแฟชั่นนะก็จะมีตามนี้เลยนะครับผมนะเกี่ยวกับสีนะครับซึ่งคาดว่าแฟชั่นแล้วก็ skin ต่างๆเนี่ยอาจจะเปิดตัวในอีเวนต์ Holi Festival ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ก็เป็นไปได้นะครับนะก็มีหลายอย่างด้วยกันนะครับผมนะสำหรับการเปิดตัวอีเวนต์ครั้งนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะดูอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมเนี่ยก็กดติดตามไว้นะครับผมจะรีบอัปเดตให้เรื่อยๆเกี่ยวกับกิจกรรมตัวนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่านะครับผมมีของฟรีอะไรแจกเนี่ยเราก็จะมาอัปเดตกันนะฮะถ้าไม่อยากพลาดเนี่ยกดติดตามไว้เลยนะเพื่อนๆอ่านี่นะครับทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับ skin นะครับแล้วก็อัปเดตต่อมานะครับผมจะเป็นสกินปืน พี เก้าสิบ นะครับทุกคนเป็นสกินปืนตัวใหม่นะอันนี้เนี่ยผมรู้สึกคลับคล้ายคลับคาเหมือนจะคล้ายๆกับเกมอะไรสักอย่างหนึ่งอะทุกคนเนี่ยทุกคนเห็นโลโก้ไหมผมจำได้ว่ามันเหมือนเกมอะไรสักอย่างหนึ่งอะทุกคนเคาน์เตอร์ปะเออเคาน์เตอร์ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเป็น ซี เอส โก อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเออผมรู้สึกคลับคล้ายคลับคาว่าอาจจะไม่ใช่ skin ของ FreeFire ก็เป็นไปได้นะอันนี้เนี่ยผมก็ไปหาข่าวมาเล็กๆเขาบอกว่าเป็น skin ใหม่ของ FreeFire เว้ยแต่ว่าผมก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะว่ามันเป็น skin หรือเปล่าเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยอ่ะมันมีแค่รูปเฉยๆนะครับถ้าเกิดว่ามันเป็น skin จริงๆก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับฝากกดติดตามไว้เนาะเอาละครับผมต่อมาผมก็จะมารีวิวอีเวนต์เกี่ยวกับ Attack on Titan กันบ้างแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเห็นเขาบอกว่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับผมนะเกี่ยวกับ skin ปืนนะแล้วก็ แฟชั่นของที่ยังไม่ได้ถูกเปิดตัว ก็จะถูกเปิดตัวภายในอาทิตย์หน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นสกินปืนบ้างนะครับ แฟชั่นบ้างนะครับ ส่วน Attack on Titan เนี่ยก็จะมีชุดใช่ใช่เดี๋ยวอีกชุดหนึ่งก็คือชุดนักสำรวจที่เป็นของผู้ชายนะครับ อ่านี่ผมก็มาให้รีวิวนิดหน่อยนะครับสำหรับสกินปืนนะก็เป็นวิดีโอเปิดตัวของสกิน เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ แล้วก็ พี เก้าสิบ นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็คาดว่าน่าจะมาในตู้สุ่มนะครับ Weapon Royale นะ หรือว่าตู้ lucky ของประเทศไทยเรานั่นแหละนะครับ จะมีสกินปืนอยู่สองตัว ก็คือลูกซองแล้วก็จะเป็นเอ่อ พี เก้าสิบ นะครับนี่นะ สำหรับรีวิวค่าสถานะของปืนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายเลยแล้วกันนะครับ ลูกซองนะครับ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ ลวดลายสวยงามใช้ได้ แล้วก็ พี เก้าสิบ นะครับ ส่วนสถานะก็คือ นี่เลยนะครับ ขึ้นมาปุ๊บ ขึ้นขึ้นขึ้นอ้าวสถานะยังไม่ขึ้นเหรอ <laughs> ก็นั่นแหละนะครับ เออ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกอีกทีหนึ่งนะครับ สถานะมันไปไหนวะ แป๊บนึงแป๊บนึงอ๋ออ๋อนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วนะครับ ลูกซองก็จะเป็น damage บวกสองนะครับ reload ลบหนึ่งแล้วก็ เอ่อเจาะเกราะนะครับเจาะเกราะบวกหนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วก็ พี เก้าสิบ นะครับ จะอยู่ที่อัตราการยิงหนึ่งแล้วก็เจาะเกราะบวกหนึ่งแล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่ลงไปหนึ่งนั่นเองนะครับ ทุกคน เอออันนี้ก็จะเป็นสกินปืนใหม่ทั้งสองตัวนะครับสำหรับสถานะมันนะเนาะสำหรับใครอยากจะสุ่มก็ รอได้เลยเร็วๆนี้อ้าวแล้วใครทัก Facebook มาเนี่ย เออ นั่นแหละนะครับ ก็รอสุ่มได้เลยเร็วๆนี้นะครับ ที่ตู้ lucky ของเรานะครับ เอาต่อมานะครับผมเป็นแฟชั่นนะครับ เป็น ทรงผมนะครับ หรือว่าหน้ากากนะ เออ เป็นหน้ากากของตัวไททันทั้งสองชุดนะครับ อ่า อันนี้เป็นหน้าตาแบบปกตินะครับ แล้วก็จะมีอีกหน้าหนึ่งนะที่แบบว่าน่ากลัวน่ากลัวหน่อยนะครับ เกี่ยวกับไททันนะ อ่า นี่คือหน้าแบบน่ากลัวนะครับ อันเมื่อกี้คือหน้าแบบปกตินะครับ อันนี้คือมันแบบเหมือนคนโรคจิตอ่ะทุกคนดูดิ เออ ใส่ได้ทั้งชายแล้วก็หญิงนะครับ คือมันโรคจิตอ่ะดูดิ คือแบบเซตไททันนี่เป็นอะไรที่ผม anti มากเลยนะ ผมไม่ค่อยชอบเลยอ่ะ คือผมสุ่มได้ก็จริงแหละ แต่ว่าผมไม่ได้เล่นต่อเลยหลังจากที่สุ่มได้นะ คือแบบเอาเอาเอาสุ่มไว้ก็ก็คือสุ่มให้รู้ว่ามีอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวพอหมดสัญญาปุ๊บก็เอามาขายเหมือนเดิมแหละนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสกินทั้งสองตัวนะ โอ้น่ากลัว เอานี้เอานี้เอาละต่อมานะครับผมจะเป็นอัปเดตเกี่ยวกับ rank นะครับ แล้วก็จะมีตู้สุ่มสกินปืนนะครับ แล้วก็จะมีแพ็ค Diamond Royale นะครับ เริ่มต้นเลยผมจะมารีวิวของ rank ก่อนละกันนะครับสำหรับของ rank ก็จะเป็นอ่าอะไรอ่ะอืมอันนั้นอะชุด rank ใช่ไหมชุด rank ของซีซั่นที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็พวกรูปโปรไฟล์ของซีซั่น ยี่สิบเอ็ด นะครับ ไม่ว่าจะเป็น rank Gold rank Plat rank Dia อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น rank ของแพลตินัมใช่ปะ เอ่อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ rank silver rank silver โทษทีนะครับ เป็น rank silver อันนี้ก็เป็น rank gold นะครับ แล้วก็จะมี rank platinum นะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ diamond นะครับ rank diamond นะ ซึ่งมันก็จะแบบเป็นวิบวิบวับวับนิดนึงนะครับสำหรับ rank diamond นะ แล้วก็จะเป็น rank heroic นะครับ เป็น rank แดงเออ rank แดง rank heroic ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับ rank แดงนะ แล้วก็เหมือนจะมีของรางวัลให้ด้วยนะครับ เป็นรูปโปรไฟล์แล้วก็เป็นเสื้อนะครับผมสำหรับใครอยากได้นะ ก็เตรียมตัวเลยนะครับ ใน rank ที่ ยี่สิบเอ็ด นะซีซั่นยี่สิบเอ็ด นั่นแหละนะครับ ได้รับกันแน่นอนนะครับ ในเป็นเลข ยี่สิบเอ็ด ด้วย แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมเสื้อนะครับ rank ยี่สิบเอ็ด นะครับ โอ้โคตรเท่อะทุกคน เหมือนเป็นแบบเสื้อเชิ้ตแขนยาวนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ใส่ได้ทั้งชายแล้วก็หญิงเลยนะ สำหรับใครที่อยากจะได้ฟรีๆนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์ก็นั่นแหละครับ ในซีซั่นยี่สิบเอ็ด ก็ไปเล่น rank แดงให้ขึ้นก็รับฟรีไปเลย แล้วก็เป็นชุด Diamond Royale นะครับ อันนี้ได้รับการยืนยันแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ว่าเข้ามาแน่นอนที่เซิร์ฟเวอร์ไทยของเรานะครับ อ่ะแต่ไม่รู้ว่าอันไหนขึ้นก่อนนะ ไม่รู้ว่าชายหรือหญิงขึ้นก่อนนะครับ ก็ถ้าอยากรู้เนี่ยรอติดตามรอติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง KTC Gamer มีจุดด้วยนะครับ อ่ะ นี่นะครับสำหรับชุดผู้หญิงนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่อไทยมันชื่อว่าอะไรนะครับ แต่ก็เขาบอกมาว่าเป็นแพ็กเกจนะครับที่อยู่ใน Diamond Royale นะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ชุดผู้ชาย เท่มาก รู้สึกเหมือนเดี๋ยวนี้เนี่ยจะทำแนวแบบว่าชุดเหมือนแบบแฟนตาซีเนาะ เออ เดี๋ยวนี้ FreeFire เริ่มแบบเข้าสู่ยุค อ่า แบบว่าออกแบบกราฟิกที่แบบว่าเหมือนในโลกการ์ตูน โลกแฟนตาซีอะไรประมาณเนี้ยนะครับ อืม ไม่เหมือนแบบว่าเกมแบบว่า เอ็ม เอ็ม โอ เอ้ยไม่ใช่ ไม่เหมือนเกม Battle Royale นะครับ ค่ายอื่นเขานะ อันนี้แบบจะเหมือนผสมผสานแบบว่าแนวแฟนตาซีเข้าไปด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ค่อนข้างจะเท่เลยนะฮะสำหรับชุด Diamond Royale ทั้งสองชุดนะครับสำหรับใครอยากจะรอสุ่มก็รอสุ่มได้เลยนะครับ เตรียมตังไว้เร็วๆนี้เข้ามาแน่นอนนะฮะ โอ้ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ กิจกรรมใหม่นะทุกคน ใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปเจอกันใหม่ในวันวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันอัปเดตวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ